เราตอนนี้เรามาดูในข้อนี้นะครับลบ9ส่วน10นะครับมีวงเล็บอยู่นะครับหารด้วยเท่าไหร่ครับ1ส่วน6บวก2ส่วน3 1ส่วน6บวก2ส่วน3ก็มีวงเล็บอยู่เหมือนกัน เราเริ่มทำได้ไง นะครับเอาวงเล็บออกก่อนนะครับ ต้องทำในวงเล็บที่เป็นบวกก่อนนะทำผล ของแต่ละวงเล็บก่อน เริ่มจากอันแรกนะครับเราถอดวงเล็บออกก่อน นะครับก็เป็นลบเท่าไหร่นะฮะลบ9ส่วน10นะครับ ลบ9ส่วน10หารกับอะไรนะครับ หารกับเท่าไหร่นะครับ วงเล็บตัวนี้นะครับ6กับ3 6กับ3เอามาทำอะไรกันตัวนี้1ส่วน6บวก2ส่วน3เอามาหาคอรนอ เรามาหาคอรนอของตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เป็น6กับ3นะครับ6กับ3เอาอะไรหารเอา3หาร3 2 6 3 1 3คอรนอคือเท่าไหร่นะครับ3คูณ2เท่ากับ6ก็ได้คอรนอเป็น เท่าไหร่นะครับ เป็น6เห็นไหม นะคอรนอเป็น6นะครับ เรามาทำการบวกเป็น6 6หาร6ได้เท่าไหร่นะครับ6หาร6ได้1ครั้งเพราะฉะนั้นก็เอา1ไปคูณกับ1ก็ได้1นะครับ บวกกับเท่าไหร่3คูณกับเท่าไหร่นะฮะ คูณกับ6เอามาหาร6ได้3 2 6เอา2ไปคูณกับ2ได้4นะครับ ก็ได้เป็นลบ9ส่วน10นะครับ หารวงเล็บ ตัวนี้4บวก1เป็น5นะครับ5ส่วน6โอเคไหม ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นคูณทำไง ลบ9ส่วน10นะครับ คูณกับตัวนี้5ส่วน6เห็นไหมฮะ5ส่วน6ถ้าเปลี่ยนเป็นคูณก็แสดงว่ากลับเศษเป็นส่วนก็จะเป็น6ส่วน5ยากไหม5ส่วน6กลับเป็นคูณ จาก5ส่วน6กลับเศษเป็นส่วน ก็ได้เป็น6ส่วน5เห็นไหมฮะกลับเศษเป็นส่วนนะกลับกัน5ส่วน6ก็กลายเป็น6ส่วน5เปลี่ยนเครื่องหมายจากหารกลายเป็นคูณ นะครับตอนนี้เรามาดูกันต่อเลยว่าทำอะไรได้ต่ออีก ดูสิ9ตัด5ได้ไหมไม่ได้ นะครับ ทำไงได้คู่2 2 2อะไรได้10 2 50เห็นไหมครับ2อะไรได้6 2 3 6มีอะไรตัดกันได้ไหม5ตัดข้างบนได้ไหมไม่ได้5ตัดข้างบนไม่ได้ละ3ตัดข้างล่างได้ไหมไม่ได้9ตัดได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ เอาตัวบนคูณตัวบน93เป็นลบ27นะครับส่วนด้วยตัวล่าง5คูณ5เป็น 25ก็ได้เป็นคำตอบเครื่องหมายเป็นลบโอเคไหม นะครับเอาบนคูณบนล่างคูณล่าง นะครับ ได้คำตอบเป็นลบ27ส่วน25